แม่ไปทำงานก่อนน้องเฝ้าบ้านให้แม่ได้ไหมอ่ะนะ ได้เงินมาได้ไปซื้อข้าวให้หนูกินไง จ่ายค่าน้ำค่าไฟ นะคะลูก เข้าใจแม่นะ แล้วแม่จะรีบกลับมาหาหนูนะ ได้มาโอ้ลูกสาวมาหาแม่มามามาโอ้ เก่งของแม่ไม่เป็นไรนะ เราต้องช่วยกันนะ อยู่บ้านต้องดูแลบ้านดีๆนะไม่เป็นไรลูก แม่รู้ว่าหนูทำได้นะ หนูเก่งสำหรับแม่เสมอนะคะเจ้าหญิงของแม่ โอเคนะแล้วแม่จะรีบกลับมานะลูก นะไม่เป็นไรไม่เป็นไร แม่รู้ว่าหนูทำได้โอ้แม่ไปก่อนนะ นะลูกไป ไหน ไปยังไปก่อนนะ ไม่มีอะไรนะหนูเป็นเด็กดีที่สุดใช่ไหมโอ้มา ไหน สวัสดีแม่ทีหนึ่งก่อน ไหว้แม่ทีหนึ่งก่อนสิมาเอามือไหนให้แม่ดีโฉม อ่ะไหว้แม่ก่อนมือไหนดีจ๊ะเอามือไหน สวัสดีแม่ก่อนอ่ะอ่ะสวัสดีอันเมื่อกี้หนูจะยกมือละอ่ะสวัสดีแม่ก่อนเลยแม่จะไปทำงานแล้วเร็วเร็วเร็วสวัสดี อ่ะสวัสดีค่ะเอามือไหนดี เอาออกจะเอามือนี้ใช่ไหมมา โฉมมาเอามือนี้มา เอาละมือนี้ก็ได้มาเอามือนี้มาอ่ะยกยกยกให้แม่ยกยกยกสิลูกยกหนึ่ง เก่งมากเก่งมากเลยไม่หวัดดีเก่งมากไม่ต้องหวัดดีนะเจ้าของบ้านต้องไม่หวัดดีนะ ไปไปบ้านกันนะ โอ้ยไม่เป็นไรนะ เรามิเซอร์บายบายไปกินขนมไหมไปกินขนมป่ะเที่ยวไหม เที่ยวป่ะ